กลับมาติดตามรับชมรับฟังเรื่องเล่ากับเราเปิดตำนานครับ ในคลิปนี้ จะพาไปฟัง 5 อันดับไสยศาสตร์สุดสะพรึง ในแต่ละประเทศ แต่ละท้องถิ่น ผู้คนย่อมมีความเชื่อในกลุ่มของตนเอง ที่อยู่ในรูปแบบที่หลากหลาย ทั้งทางด้านของอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ ทางด้านเหนือธรรมชาติ อีกทั้งรูปแบบหนึ่งที่เรารู้จักกันดีก็คือ รูปแบบของไสยศาสตร์ โดยขอจัดอันดับความรุนแรงไว้ 5 ระดับดังต่อไปนี้ อันดับที่ 5 ไสยศาสตร์ไทย ไสยศาสตร์อันดับที่ 5 ต้องยกให้เป็นของไทย คุณไสยไทยทำนี้อ่อนวิชาที่สุด เพราะไปยืมวิชาเขามาใช้ ตัววิชาไทยจริงๆนั้น ส่วนใหญ่มีไว้รักษาและป้องกันมากกว่าการทำร้ายคน เนื่องจากคนสมัยก่อนชอบเข้าวัดทำบุญ เลยปฏิบัติธรรมกันเยอะ แต่ที่โหดที่สุดคงยกให้เป็นการสู้รบ ก็น่ากลัวอยู่หรอกนะ แต่ถ้าสู้รบกับเขมร ขอม พม่า อันนี้ก็อ่อนวิชาไสยศาสตร์กว่าเขาเยอะ ต้องใช้ความสามารถทางการทหาร และกลอุบายสู้ล้วนๆ เหนื่อยหน่อย แต่พระสงฆ์ไทยในสมัยก่อน ก็มีวิชาเขมรอยู่บ้าง เอามาปรับเป็นพุทธคุณ กลายเป็นยันทางพุทธคุณ พลังป้องกันมีอานุภาพสูงสุดในหมู่คุณไสยทั้งหมด เรายังมีการรวบรวมอาณาจักรล้านนาเข้ากับไทย ทำให้มีไสยศาสตร์ของล้านนาด้วย แล้วก็ยังดัดแปลงวิชาของมอญ พม่า ลาว มาผสมปนกันไปหมด อันดับที่ 4 ไสยศาสตร์อิสลาม ไสยเวทมุสลิม ไสยศาสตร์อันดับที่ 4 ไสยศาสตร์อิสลาม ไสยเวทมุสลิม อันนี้ก็น่าขนลุก เอาความดีของตัวเองมาเป็นค่าของไสยศาสตร์ คุณไสยนี้ในคัมภีร์อัลกุรอานว่าไว้อย่างชัดเจน และดูไปดูมา น่าจะเป็นข้อห้ามมากกว่า ถึงยังไง ชาวมุสลิมก็ไม่ใช้ เพราะเคร่งศาสนามาก แต่ถ้าพวกนอกรีตต้องระวังให้ดี ไสยศาสตร์นี้น่ากลัวมากๆ อันดับที่ 3 ไสยศาสตร์ตะวันตก และเอเชียตะวันตก ไสยศาสตร์อันดับที่ 3 ไสยศาสตร์ตะวันตก และเอเชียตะวันตก คุณไสยพวกนี้ดูเป็นผู้ดีมีการศึกษามานิดหน่อย เพราะเกี่ยวเนื่องกับศาสนาและวิทยาศาสตร์ เมื่อเกิดเรื่องคนเรานี้ก็แปลก แต่ก็มีความคิดที่ดี เอาสิ่งที่มีเหตุผลมาอธิบายในสิ่งที่ไม่มีเหตุผล พยายามเอาวิทยาศาสตร์มาอธิบายไสยศาสตร์ เมื่อเกิดคดีพิศวง ไสยศาสตร์พวกนี้ดูไม่ค่อยมีพิษภัยอะไรนัก แต่เมื่อคำสาปนั้นแหลมคม และแหลมคมกว่าคุณไสยประเภทอื่นทั้งหมด มีระดับตั้งแต่อ่อนถึงรุนแรง อันดับที่ 2 ไสยศาสตร์จีน รวมไปถึงไสยศาสตร์ชนเผ่าชาวเขา ไสยศาสตร์อันดับที่2คือไสยศาสตร์จีน ก็น่ากลัวพอสมควร แต่มันก็ไกลตัวเราไปหน่อย งั้นก็พูดกันง่ายๆว่า หนึ่งในสาขาไสยศาสตร์จีน คือวิชาไสยศาสตร์ของชาวเขาทางภาคเหนือ คราวนี้คงใกล้ตัว และคงรู้ถึงความน่ากลัวกันดี ทั้งหมอผีประจำชนเผ่า เช่นแมว เย้า กะเหรี่ยง ปากาคยอ อาคา อีก้อ มูเซอร์เป็นต้น วิชาที่ขึ้นชื่อคือ ยาสั่ง กินถึงตาย ตายจริงๆ พระธุดงค์ที่ไม่เก่งกล้าวิชา ถ้าได้กินเป็นอันจบสิ้นกันที อันดับที่1ไสยศาสตร์เขมร อาถรรพ์พระเวท ไสยศาสตร์ที่มีความน่ากลัวเป็นอันดับหนึ่ง คือไสยศาสตร์เขมร ทั้งเสกตะปู เสกหนังควาย เสกควายธนู เสกใบมีด เสกเส้นผม เสกต่อแตน เสกอะไรต่อมิอะไร ก็มาจากอาถรรพ์พระเวทโดยตรง ก็สมควรแล้วที่จะน่ากลัว เวลามีพิธีบูชายัญ ฆ่าสัตว์เป็นๆมันดูป่าเถื่อน เวลาใช้กับคนส่วนใหญ่เอาถึงตาย ทำคุณไสยแค่ขู่ก็แบบสาหัสหรือพิกลพิการ และที่สำคัญคือแก้ไขและรักษายาก ทำคุณไสยใส่ได้ในจำนวนคนมากๆพร้อมๆกัน จำนวนไสยศาสตร์เขมรก็จะประกอบไปด้วยมหาเสน่ห์ ยาแฝด น้ำมันพราย ไอ้งั่งตาแดง แม่เป๋อตาแดง พราย กุมารทอง กุมารี สารพัดผี ส่วนด้านโจมตีก็วัวธนูควายธนู ซึ่งมีมากมายหลายแขนงวิชา วิชาที่ต่ำๆก็มีการใช้เถ้ากระดูก กระดูก ดินป่าช้า ดินใต้โลงศพ ดินบนโลงศพ เลือดมนุษย์ น้ำหนองผี เลือดประจำเดือน ปัสสาวะ ดินเจ็ดบ่อน ดินเจ็ดตลาด ดินติดเท้าอะไรประมาณนี้ เป็นของที่เขาจะนำเอามาทำ ก็มีภาพถ่ายของเหยื่อ เส้นผมของเหยื่อ เล็บมือของเหยื่อ เศษหนังเศษเนื้อ น้ำตา น้ำลาย เลือด ปัสสาวะ ดินติดเท้าติดรองเท้า เสื้อผ้า แม้กระทั่งฟัน หรือเม็ดข้าวที่คายทิ้งหรือกินไม่หมด บางครั้งแค่รอยมือรอยเท้าก็เอาไปทำคุณไสยได้ ไสยศาสตร์หรือศาสตร์มืด คือการทำคุณไสย ในพจนานุกรมไทย ให้คำจำกัดความคุณไสยว่า เป็นพิธีกรรมเพื่อทำร้ายอมิตร เป็นศาสตร์ที่ทางวิทยาศาสตร์ไม่อาจพิสูจน์ได้ แต่เป็นที่รู้จักกันทั่วไป และมีคนเชื่อและผู้ปฏิบัติทั่วโลก ในแต่ละชุมชนจะมีรูปแบบของไสยศาสตร์ที่แตกต่างกันออกไป แต่สรุปแล้วไสยศาสตร์ก็คือการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นโดยผิดแปลกจากกฎของธรรมชาติ เช่น ทำให้สามีภรรยาที่ดีต่อกัน ทะเลาะกัน และแยกทางกัน ทำให้สาวหลงรักหนุ่มที่เคยเกลียด ซึ่งปกติแล้วจะใช้ไสยศาสตร์มาใช้ในทางชั่วร้าย โดยเฉพาะการทำคุณไสย ที่เป็นพิธีกรรมเพื่อทำร้ายผู้ไม่เป็นมิตร ด้วยการปลุกเสกสิ่งใดสิ่งหนึ่งเข้าไปในตัว หรือฝังรูปฝังรอย หรือการทำเสน่ห์ยาแฝด ลงนะ จากผู้ที่อ้างตัวว่ามีอาคม ซึ่งส่วนใหญ่แล้วล้วนเป็นพวกที่ทำมาหากินด้วยการหลอกลวงผู้คน หรือที่เรียกว่า พวก 18 มงกุฎ ถึงกระนั้นก็ตาม คุณไสยหรือมนต์ดำยังมีผู้หลงงมงายมากมาย ไสยศาสตร์ถือเป็นศาสตร์ที่ลี้ลับมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์ และมีทั่วโลกแม้กระทั่งในเวลาปัจจุบัน แม้รูปแบบจะแตกต่างกัน แต่ก็มีจุดมุ่งหมายเดียวกันก็คือ การทำอันตรายต่อผู้คนด้วยวิธีลี้ลับ ลัทธิไสยศาสตร์ คือการรวมอำนาจจิต รวมพลังงานทางจิต ซึ่งได้ทำการอบรมจิตใจให้มีความยึดมั่น เชื่อถืออย่างจริงจัง ดำเนินไปตามหลักทางไสยศาสตร์ ตามวิธีการนั้นๆ ก็จะสามารถแสดงฤทธิปาฏิหาริย์ได้ด้วยกระแสคลื่นแห่งพลังอำนาจจิตอันแรงกล้าของมโนภาพ สมาธิ จิตตานุภาพ ทั้ง3ประการนี้จึงเป็นบ่อเกิดแห่งอำนาจที่ประหลาดมหัศจรรย์ขึ้นได้ ลัทธิไสยศาสตร์ได้เกิดขึ้นมาก่อนพุทธกาล ในคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ ไตรเพท ในลัทธิของพราหมณ์ ได้แบ่งออกเป็น4ประเภทคือ ฤคเวท เป็นคำฉันใช้สำหรับสวดมนต์และสรรเสริญพระเจ้า ยชุรเวท เป็นคำร้อยแก้ว ให้สำหรับท่องบนเวลาบวงสรวงบูชาพระเจ้า สามเวท เป็นคำฉันใช้สำหรับสวดมนต์ทำพิธีถวายน้ำโสม อาถรรพ์เวท เป็นคัมภีร์ประกอบด้วยเวทมนต์คาถาเรียกผีสาง เทวดา ให้ช่วยป้องกันอันตรายให้ และให้มีการแก้อาถรรพ์ทำพิธีสาปแช่งให้เป็นอันตรายได้ด้วย อาถรรพ์เวท อาถรรพ์ไสยศาสตร์ แยกออกเป็น2นิกายคือ นิกายขาว เป็นวิชาที่ใช้ในทางที่ดี คือช่วยเหลือมนุษย์ให้มีสุขปลอดภัย นิกายดำ เป็นวิชาที่ใช้ในทางชั่ว คือใช้ให้เกิดอันตรายแก่ผู้อื่น คัมภีร์แสดงถึงความศักดิ์สิทธิ์ทางเวทมนต์คาถา มี8ประเภทคือ พระเวทแก้โรคต่างๆ พระเวทประสาน พระเวทสะเดาะ เช่นสะเดาะกุญแจและโซ่ตรวน พระเวทป้องกันตัว เช่นคาถาแคล้วคลาด พระเวทแสดงปาฏิหาริย์ พระเวททำอันตรายผู้อื่น พระเวทแก้พูดผีปีศาจ เช่นคาถาสะกดวิญญาณ พระเวททำเสน่ห์ เช่นมนเทพรัญจวน เวทมนต์หมายถึงถ้อยคำอันศักดิ์สิทธิ์ คำเสกที่พึงจะรู้ ควรจะรู้ มาจากศัพท์เวท หมายถึงความรู้ ความรู้ทางศาสนา คาถาอาคม และมนต์หมายถึงคำศักดิ์สิทธิ์ คำสำหรับสวดเพื่อเป็นสิริมงคล ฉะนั้นอาจจะตีความได้ว่า การศึกษาเวท คือการศึกษาที่พึงจะรู้ และการศึกษามนต์คือการศึกษาคำสวด คำศักดิ์สิทธิ์ เพื่อตีความหมายที่ซ่อนอยู่ ต้องเรียนรู้ทั้งสอง จึงจะเรียกตนเองได้ว่า เป็นผู้มีเวทมนต์โดยไม่ละอายใจ การเรียนรู้เวทมนต์ที่แท้จริงเป็นเรื่องไม่ยากนัก เพราะเวทมนต์เป็นสิ่งรอบๆตัวที่มีอยู่ สิ่งที่เป็นธรรมชาติ การปฏิบัติตนเพื่อเข้าถึงธรรมชาติ ซึ่งอาจจะต้องหาผู้ชี้นำ ซึ่งมีทั้งสิ่งที่มีชีวิต หรือไม่มีชีวิต เวทมนต์เป็นศาสตร์แห่งความเชื่อ ที่ว่าด้วยอำนาจที่เหนือการพิสูจน์ เป็นพลังอันเกิดจากการบริกรรมคาถาด้วยความสงบทางจิต มีผลทำให้เกิดปรากฏการณ์ที่แปลกประหลาดไปจากปกติ ซึ่งในภาษาอังกฤษใช้คำว่า magic โดยเป็นคำยืมมาจากภาษาละติน และภาษากรีก ซึ่งหมายถึงศิลปะ สำหรับในประเทศไทย มีศัพท์บัญญัติว่า มายิก คือทับศัพท์จากคำนี้ ไม่เพียงอย่างนั้น คำสวดแต่ละคำย่อมมีความหมายแฝงอยู่ในตัว เช่นโอมนมัสศิวะ ถ้าสวดต่อไปมากๆ ย่อมจะมีความหมายมากๆ ประเภทของเวทมนต์ เวทมนต์มีหลายประเภท อาจพบได้ในเกมหรือนิยาย ซึ่งบางส่วนสอดคล้องตรงกับตำราโบราณที่มีจริง แต่ก็มีบางส่วนที่แต่งเติมเสริมต่อกันออกไป อาจจัดแบ่งตามผลที่เกิดจากการใช้เวทมนต์ เช่นเวทมนต์รักษา เวทมนต์คุ้มกัน หรือแบ่งตามพลังรูปแบบหนึ่งที่อยู่รอบข้างตัว มักจะกำหนดให้ประกอบไปด้วยธาตุต่างๆ ได้แก่ธาตุพื้นฐาน 4-5 ธาตุ ซึ่งตรงกับธาตุพื้นฐานที่ศาสตร์โบราณกล่าวถึงจริงๆ คือตำรายุโรป ได้แก่ ดินน้ำลมไฟ ตำราจีนได้แก่ ดิน น้ำ ไม้ ไฟ ทอง ธาตุเสริมเช่น อัญมณี สายฟ้า หมอก เมฆ น้ำแข็ง แสง โชค โดยบางครั้งเวทมนต์อาจจะถูกนำมาอ้างอิงในศาสนา ลัทธิ หรือความเชื่อ ลัทธิวูดูและลัทธิฮูดู เป็นลัทธิของแอฟริกาตะวันตก วูดูเกี่ยวกับสัตว์และวิญญาณของผู้ที่ตายไปแล้ว และพิธีกรรมหลายอย่างของวูดู เกี่ยวกับการทำพิธีกรรม เพื่อบรรพบุรุษที่ตายไปแล้ว มีพื้นฐานมาจากคาทอลิก คำว่าวูดู มาจากภาษาฟออวี หมายถึงวิญญาณ ลัทธิวูดู เป็นลัทธิดั้งเดิมแห่งเกาะเฮติ ที่สอนให้เชื่อเรื่องเวทมนต์ และพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ เหล่าหมอผีใช้มนต์ดำปลุกวิญญาณคนตาย ขึ้นมาเป็นทาสรับใช้เรียกว่าซอมบี้ เชื่อกันว่า ในช่วงทศวรรษที่ 1910 ซอมบี้มากมายถูกปลุกขึ้นมาเป็นแรงงานในไร่อ้อย สร้างความแตกตื่นแก่ผู้คนทั้งเกาะ หากวันนี้มนต์ดำยังไม่คลายความขลังลง อาจจะมีซอมบี้อยู่ณที่ใดที่หนึ่งบนเกาะก็ได้ แต่ก็ยังคงเป็นปริศนาถึงเรื่องเวทมนต์ถึงทุกวันนี้ ฮูดู ฮูดูคือความเชื่อทางไสยศาสตร์แขนงหนึ่ง ซึ่งผสมผสานระหว่างความเชื่อทางไสยศาสตร์พื้นบ้านของชาวแอฟริกัน กับความเชื่อของชาวอเมริกัน โดยมีพื้นฐานมาจากความรู้เกี่ยวกับสมุนไพรและธรรมชาติของแอฟริกันโบราณ ความเชื่อแขนงนี้แพร่ไปสู่ประเทศสหรัฐอเมริกา ผ่านทางทาสชาวแอฟริกันตะวันตก ในรูปแบบของเครื่องราง เวทมนต์คาถาทั้งเพื่อการรักษา ป้องกันเคราะห์ อวยพร ตลอดจนสาปแช่ง เครื่องรางที่เป็นสัญลักษณ์ของความเชื่อแขนงนี้คือ โมโจ มีลักษณะเป็นถุงใส่สมุนไพร รากไม้ เศษกระดูก หรือชิ้นส่วนเล็กๆของสัตว์ เหรียญ หินต่างๆ ตลอดจนวัสดุอื่นๆ ที่เชื่อว่ามีพลัง ความเหมือนและความแตกต่างระหว่างฮูดูและวูดู แท้จริงแล้ว ฮูดูและวูดู มีที่มาและลักษณะที่ต่างกัน วูดูเป็นศาสนาโบราณในประเทศแอฟริกา ซึ่งเป็นที่นิยมและแพร่หลายไปทั่วทวีปแอฟริกาตะวันตก มีอิทธิพลต่อความคิด ขนบประเพณี และการดำเนินชีวิตของชาวแอฟริกันหลายเผ่า แม้ส่วนใหญ่ผู้คนจะรู้จักวูดูในด้านที่น่ากลัว ไม่ว่าจะเป็นซอมบี้ การสาปแช่งโดยนำเศษผม หรือเล็บของศัตรู ไปใช้ประกอบพิธีหรือการปักเข็มบนตุ๊กตาวูดู แท้จริงแล้วเป็นเพียงส่วนย่อยของวูดู ซึ่งมีรายละเอียดที่ลึกซึ้ง ศาสนาวูดูมีความเชื่อเกี่ยวกับเทพเจ้า ว่าคอยดูแลธรรมชาติ และความเป็นอยู่ของผู้คนกำหนดแนวทางให้อยู่กันอย่างสงบสุข ระหว่างคนและธรรมชาติ แม้แต่การปักเข็มลงบนตุ๊กตา ก็มีมาจากการสอนรักษาโรค และผู้นับถือศาสนาวูดู ก็เป็นเหมือนผู้คนทั่วไปที่นับถือศาสนาอื่นๆมิได้นับถือปีศาจอย่างที่นำเสนอแต่อย่างใด ในขณะที่ฮูดูนั้นเป็นเพียงความเชื่อทางไสยศาสตร์ ที่ประยุกต์เอาความเชื่อต่างๆในแอฟริกา ซึ่งรวมถึงความเชื่อของศาสนาวูดูด้วย มาประยุกต์เข้ากับความเชื่อพื้นบ้านของชาวอเมริกัน ฮูดูใช้วัตถุตามธรรมชาติ ทั้งเพื่อสาปแช่ง และรักษาผู้ป่วย และในเพลงบลูของอเมริกาจำนวนมาก ล้วนมีเนื้อหาที่เกี่ยวกับฮูดูแทรกปนอยู่ด้วย อย่างไรก็ตาม ทั้งวูดูและฮูดูล้วนเกี่ยวพันกับธรรมชาติ มีความเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิต ความคิด ความรู้สึกของผู้คน แม้จะอยู่ในระดับที่ต่างกัน ที่สำคัญคือมิได้มีความเชื่อที่มีแต่ข้อเสีย มีทั้งการรักษาอาการเจ็บป่วย การเยียวยาบำบัด ทั้งสภาพกายและใจของผู้คนให้ดีขึ้น ตลอดจนข้อดีอื่นๆ ต่อการดำเนินชีวิตรวมอยู่ด้วย และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่นำมาฝากกันในวันนี้ครับ ก่อนจากกันในคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องของเรา แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ